ฮอยลุนเตรียมลงสนาม อาร์โนเจอดราม่าหนัก ขอขอบคุณยูสกอร์สามหกห้าที่มุมขวาบนเลยครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าราสมุสฮอยลุนจะมีชื่อในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในคืนวันเสาร์นี้เวลาสามทุ่มมันเป็นอะไรที่แฟนบอลรอคอยกันอย่างมากสำหรับกองหน้าที่ได้รับบาดเจ็บคนนี้ จากข่าวในตอนนี้เขาอาจจะยังเป็นตัวสำรองในแมตช์ที่พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งในเวลานี้เขาสามารถกลับมาซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วจากที่ผ่านมาเขาต้องแยกซ้อมเดี่ยวเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บและเรียกความฟิตถือว่าทำได้ดีอย่างมากสำหรับการรักษาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนะครับเพราะในทีแรกเขาจะต้องได้ลงเล่นอีกทีในนัดที่ต้องเจอกับอาร์เซนอลแต่เมื่อเขามีชื่อในเกมถัดไปทำให้รู้ในทันทีว่าอาการบาดเจ็บของเขาใกล้จะหายดีแล้วในตอนนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากครับหากราสมุสฮอยลุนได้มีโอกาสลงสนามเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมก่อนที่จะพบกับอาร์เซนอลเขาจะได้มีเวลาในการเข้าใจกันมากขึ้นปรับตัวเข้าหากันได้ดีกว่าก่อนที่จะพบกับปืนโตเพราะหากได้ลงนัดแรกพบกับอาร์เซนอลเลยนั่นเป็นเกมที่ยากแน่นอนครับและมันคงจะไม่ดีหากเขาได้ลงเล่นแมตช์แรกในวันนั้นโดยที่ยังไม่เข้าใจเพื่อนร่วมทีมมันอาจจะกลายเป็นความกดดันว่าต้องยิงทีมใหญ่ให้ได้เพื่อพิสูจน์ตัวเองแน่นอนว่าเราไม่อยากให้นักเตะคิดแบบนั้นเพราะอย่างนั้นแหละครับการที่จะได้ลงพบกับ Nottingham Forest เป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมากสำหรับราสมุสฮอยลุนการประเดิมสนามในการพบกับ Forest น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่าอย่างมากหากเขาทำได้ดีเขาจะมีความมั่นใจในการพบกับอาร์เซนอลไม่ต้องกดดันตัวเองและหวังว่าเขาจะทำผลงานได้ดีในนัดแรกที่ลงสนามแต่เขาอาจจะไม่ใช่ตัวจริงอย่างแน่นอนเพราะเขาจะได้เป็นแค่ตัวสำรองอาจจะได้ลงเล่นในครึ่งหลังหรืออาจจะได้ลงเล่นไวขึ้นหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถทำประตูนำหน้าไปได้ สองศูนย์ หรือ สามศูนย์ แต่มันก็เป็นอะไรที่ยากครับหากมองไปในสภาพทีมในตอนนี้หลายคงมันยังคงมีข้อสงสัยแน่นอนว่าทำไมยูไนเต็ดถึงต้องจ่าย หกสิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อนักเตะที่ฟอร์มดีแค่ปีเดียวและยังได้รับบาดเจ็บมามันคงจะไม่ดีแน่ๆครับหากเขาได้ลงเล่นในนัดที่พบกับอาร์เซนอลแล้วทำผลงานได้ไม่ดีการลงเล่นในเกมที่พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากสำหรับราสมุสฮอยลุนและแน่นอนว่าหลายคนคงคาดหวังราสมุสฮอยลุนไว้พอสมควรเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสองนัดแรกมีโอกาสทำประตูได้มากมายเลยทีเดียวแต่ที่พวกเขาทำไม่ได้เพราะยังขาดกองหน้าที่มีความสามารถในการจบสกอร์จริงๆหากสองนัดแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถทำประตูได้ทุกครั้งที่มีโอกาสผลงานของพวกเขาจะดีอย่างมากเลยครับผิดกับตอนนี้เลยทีเดียวโดยมีสถิติออกมาบอกว่าสองเกมแรกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เล่นมีโอกาสทำประตูมากถึงหกประตูเป็นรองแค่ไบรตันและนิวคาสเซิลเท่านั้นและฮอยลุนก็จะเป็นคำตอบของเรื่องนี้ว่าจะจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้หรือไม่มาต่อกันที่ดราม่าริชาร์ดอาโนผู้อำนวยการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันดีกว่าครับตอนนี้เขากำลังได้รับความกดดันอย่างหนักจากแฟนบอลที่ต้องการให้เขาออกจากตำแหน่งผู้บริหารของสโมสรหลังจากจัดการเรื่องของเมสันกรีนวูดที่เขาตัดสินใจไม่ให้เมสันกรีนวูดอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปมันมีข้อสงสัยหลายอย่างที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยถึงเหตุผลที่ฟังขึ้นเรื่องของการประกาศในวันที่สโมสรกำลังเจอปัญหาในการเล่นเพราะหากเขาตัดสินใจได้รวดเร็วกว่านี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถจัดการกับปัญหาการเงินได้มากขึ้นจากการปล่อยเมสันกรีนวูดออกไปตอนนี้เขากำลังเจอความกดดันอย่างหนักและคาดการณ์ว่าหากได้เจ้าของสโมสรคนใหม่เขาจะกลายเป็นอีกหนึ่งคนที่ตกงานในตำแหน่งผู้บริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฟนบอลคิดว่าไงครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ